สวัสดีค่ะนักเรียนครูเอเองค่ะ วันนี้นะคะเรามาพบกันใน EP ที่ 13 ค่ะ ในเรื่องเหตุผลเชิงตรรกะกับการแก้ปัญหาค่ะ นักเรียนคุ้นใช่ไหมคะ เราเคยเรียนไปแล้วค่ะ วันนี้ครูเอจะมาทบทวนนักเรียนฟังนะคะ แล้วครูเอก็จะมีเกมนะคะ ที่สนุกสนุกให้นักเรียน ได้เล่นด้วยค่ะนักเรียน เริ่มต้นเลยค่ะนักเรียนไปค่ะ เริ่มต้นเราจะไปล่าสมบัติกันนะคะ เกมนี้นะคะชื่อเกมล่าสมบัตินะคะ โดยมีกติกาเงื่อนไขนะคะ ให้นำโจรสลัดนะคะ เดินทางไปหาสมบัตินะคะ ห้ามโดนก้อนหินนะคะ และห้ามโดนปลาฉลามแมงกะพรุนและเต่าค่ะ เรามาดูสิคะว่า สมบัติของเรามีกี่ที่คะจุดที่ 1 จุดที่ 2 ค่ะ จุดเริ่มต้นของเรานะคะ คือจุดที่โจรสลัดยืนอยู่นะคะ โดยเงื่อนไขคือห้ามโดนก้อนหินปลาฉลามแมงกะพรุนและเต่าค่ะ เราพากันเดินไปเลยค่ะนักเรียน ไปกัน เราพาตัวนะคะโจรสลัดนะคะ เดินไปข้างหน้านะคะ เดินขึ้นไปนะคะ แล้วก็เลี้ยวเพื่อที่จะไปหาสมบัติจุดที่ 1 ค่ะ เสร็จแล้วออกจากสมบัติจุดที่ 1 เราก็ไปหาสมบัติจุดที่ 2 กันค่ะนักเรียน เดินตรงไปนะคะ แล้วเราก็เลี้ยวขึ้นไปค่ะ เดินขึ้นไปอีกหนึ่งช่องนะคะ แล้วก็เลี้ยวเพื่อที่จะไปหาสมบัติจุดที่ 2 ค่ะนักเรียน ไปค่ะ เดินหน้าค่ะ เดินหน้านะคะ เดินหน้า เดินหน้าค่ะ เป็นไงคะ เราได้สมบัติทั้ง2จุดแล้ว เก่งมากค่ะนักเรียน ต่อไปค่ะ เกมนี้นะคะว่า ง่ายแล้ว เกมต่อไปนะคะทั้งง่ายแล้วก็สนุกด้วยนะคะ แต่เป็นเกมที่ใช้สมองนิดนึงค่ะ เกมต่อไปค่ะ เป็นการเลือกซื้อไอศครีมค่ะ นักเรียนต้องใช้เอาวิชาคณิตศาสตร์มาใช้นะคะ โดยโจทย์บอกว่าถ้าวิทยากรต้องการซื้อไอศครีมมาแจกผู้เข้าอบรมทั้งหมด 60 คนนะคะ โดยแต่ละคนมีความต้องการไอศครีมที่แตกต่างกันดังนี้ค่ะ มีอยากได้แบบแท่งนะคะจำนวน 10 คน อยากได้แบบโคนนะคะจำนวน 20 คน อยากได้แบบถ้วยนะคะจำนวน 30 คนนะคะ เรามีเงื่อนไขใช่ไหมคะ ต้องซื้อไอศครีมให้คนทั้งหมด 60 คน โดยมีเงื่อนไขนะคะ แบบแท่งแบบโคนและแบบถ้วยนะคะ โดยจำนวนไม่เท่ากันค่ะ ต่อมาเรามาดูร้านค้ากันค่ะ ร้านค้ามีให้เลือก 2 ร้านค้าค่ะนักเรียน ร้านที่ 1 นะคะ แบบแท่งราคา 5 บาท แบบโคนราคาโคนละ 10 บาท แบบถ้วยถ้วยละ 15 บาทค่ะ แต่ไม่มีโปรโมชั่นเลย ไปร้านที่ 2 ค่ะนักเรียน ร้านที่ 2 นะคะ แบบแท่งนะคะ แท่งละ 5 บาท แบบโคนโคนละ 15 บาท แบบถ้วยถ้วยละ 15 บาทนะคะ แต่ร้านนี้นะคะ มีโปรโมชั่นค่ะ ถ้าซื้อแบบถ้วยขึ้นไปนะคะ จะขายแบบถ้วยซื้อ 10 ถ้วยขึ้นไป จะขายเพียงถ้วยละ 5 บาทเท่านั้น อย่าพึ่งค่ะนักเรียนอย่าพึ่งค่ะ เราสามารถซื้อ ได้ทั้ง2ร้านนะคะคละกันได้ค่ะนั้นเรามาดูกันค่ะว่าแบบแท่งแบบโคนแบบถ้วยแต่ละร้านนะคะราคาแตกต่างกันอย่างไรค่ะร้านที่1นะคะแบบแท่งนะคะราคา5บาทนะคะร้านที่2ก็5บาทเท่ากันค่ะแบบโคนนะคะร้านที่1ราคา10บาทร้านที่2ราคา15บาทโอ้แพงกว่ากันตั้ง5บาทแน่ร้านที่1นะคะแบบถ้วยราคา15บาทร้านที่2แบบถ้วยก็ราคา15บาทเท่ากันเอ๊ะอย่าลืมโปรโมชั่นค่ะถ้าแบบถ้วยของร้านที่2นะคะถ้าซื้อครบ10ถ้วยขึ้นไปนะคะจะขายเพียงถ้วยละ5บาทเท่านั้นค่ะมาค่ะนักเรียนเรามาคิดกันใช้สมองกันค่ะนักเรียนบริหารสมองกันนะคะเริ่มต้นเลยค่ะซื้อแบบแท่งร้านไหนดีคะนักเรียน ราคาเท่ากันเลยเราก็สามารถซื้อร้านไหนก็ได้นะคะคุยเลือกร้านที่1ค่ะ ซื้อแบบแท่งนะคะ10แท่งแท่งละ5บาทค่ะ10คูณ5ได้เท่ากับ50บาทค่ะเก่งมากค่ะนักเรียนต่อมาค่ะแบบโคนค่ะแบบโคนซื้อร้านไหนดีคะร้านที่1หรือร้านที่2คะดูราคาค่ะ เก่งมากค่ะนักเรียนเราต้องซื้อร้านที่1นะคะเพราะร้านที่1นะคะราคาคนละ10บาทถูกกว่าร้านที่2ค่ะ แบบโคนนะคะซื้อ20โคนนะคะจำนวน10อันนะคะก็20คูณด้วย10เท่ากับ200บาทค่ะนักเรียนต่อมาแบบถ้วยแบบถ้วยถ้วยละ15บาทเท่ากันเลยแต่ร้านที่2มีโปรโมชั่นค่ะนักเรียนถ้าซื้อครบ10ถ้วยขึ้นไปหรือถ้วยละ5บาทนั้นต้องซื้อร้านไหนคะ เก่งมากค่ะร้านที่2ค่ะซื้อแบบถ้วยร้านที่2นะคะเขียนผิดนะคะแบบถ้วยร้านที่2นะคะ30คูณ5นะคะเท่ากับ150บาทนะคะทั้งหมดก็จะเป็นเงิน400บาทค่ะ นักเรียนใครตามครูเอ๋ไม่ทันนะคะนักเรียนสามารถกอแล้วกลับมาคิดตามครูเอ๋ได้นะคะนักเรียน ต่อไปค่ะไปเกมต่อไปนะคะเกมนี้นะคะเป็นเกมที่นักเรียนสามารถเล่นผ่านโทรศัพท์ได้ค่ะ เกมต่อไปเลยค่ะ ปิ้งแต่เวล เดี๋ยวครูเอ๋นะคะจะส่งลิงก์ของเกมนี้นะคะเข้าไปในไลน์ห้องของครูป .6 เพื่อให้คุณครูป .6 นะคะส่งให้นักเรียนนะคะเพื่อนักเรียนได้เรียนแล้วก็ได้ลิงก์เข้าไปทำนะคะซึ่งเกมนี้นะคะครูเอ๋ให้แคปหน้าจอส่งครูเอ๋ด้วยค่ะนักเรียนไม่ยากเลยค่ะเมื่อสัปดาห์แล้วเราก็เล่นเกม Scratch ไปเล่นเกม ใน coding ใช่ไหมคะวันนี้นะคะเราก็จะเล่นเกมออนไลน์เหมือนเดิมค่ะนักเรียนนะคะเข้ามาในเว็บนี้นะคะนักเรียนก็เลือกนี้นะคะด่านนี้นะคะ ด่านที่2นี้นะคะนักเรียนก็คลิกเข้าไปค่ะ เกมนี้นะคะนักเรียนมันเป็นเกมนะคะที่มันใช้ภาษาอังกฤษนะคะ นักเรียนก็สามารถนะคะฝึกใช้ภาษาอังกฤษได้นะคะ move แปลว่าอะไรคะ move แปลว่าเคลื่อนที่นะคะ forward นะคะไปข้างหน้านะคะ นักเรียน run โปรแกรมนะคะ คือให้โปรแกรมมันทำงานตามที่เราสั่งนะคะ เราเป็น coding นะคะ เป็นผู้ที่สั่งให้โปรแกรมนะคะ ตัวนี้ค่ะนักเรียนตัวการ์ตูนตัวนี้นะคะ เดินทางค่ะ ไปยังจุดหมายนะคะ จุดหมายก็จะเป็นรูปสีส้มนี่เห็นไหมคะนักเรียนอ่ะเราจะพามันไปยังจุดหมายนะคะ ตรงนี้นักเรียนไม่ต้องว่าทำไมมันถึงบังหนูไม่ใช่บังนะคะ อันนี้มันเป็น guideline นะคะ บอกว่านักเรียนนะคะจะเดินทางไปยังไงนะคะ ควรใช้บล็อกคำสั่งอะไรบ้างในการเดินทางในการทำให้ตัวการ์ตูนนะคะ ไปยังจุดหมายค่ะ เป็นตัวช่วยให้เรานะคะ นักเรียนมันบอกว่าให้เรานะคะขยับนะคะบล็อกนี้นะคะไปใส่ค่ะ ใส่เสร็จปุ๊บมันบอกว่าอะไรคะ ให้นักเรียนมา run โปรแกรมค่ะ เพื่อดูสิคะว่าเราใส่บล็อกไปเนี่ย มันทำงานถูกต้องแล้วหรือยังค่ะ เย้ เก่งมากค่ะ นักเรียนเรียนสามารถทำได้แล้วนะคะ อันนี้นะคะบล็อกคำสั่งนะคะ ก็คือ move คือเคลื่อนที่ไปข้างหน้านะคะ ต่อมาค่ะเล่นเกมต่อไปเนี่ยก็กดโอเคค่ะ มันก็จะไปด่านต่อไปค่ะนักเรียน นักเรียนสังเกตตรงนี้นะคะ ตรงจุดๆตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะบอกด่านนะคะ ในนี้นะคะมีทั้งหมด 10 ด่านนะคะ ให้นักเรียนนะคะ เล่นด่าน 1 ถึงด่าน 10 ค่ะ แล้วก็แคปหน้าจอนะคะ ถึงด่านสุดท้ายนะคะ เหมือนเดิมค่ะ แคปหน้าจอมาให้ครูเอนะคะ พร้อมทั้งเขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่นะคะ เข้าไปยังกลุ่มไลน์ของห้องวิทยาการคำนวณที่ครูเอดูแลอยู่นะคะ นักเรียนที่เราเคยส่งงานเมื่อสัปดาห์ที่แล้วค่ะ ส่งมาให้ครูเอดูด้วยนะคะ นี่ถือว่าเป็นคะแนนเก็บให้นั้นนะคะ นักเรียนเงื่อนไขนะคะ อย่าลืมเล่นให้ครบ 10 ด่านค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็แคปหน้าจอพร้อมเขียนชื่อ ชั้นเลขที่ชื่อนามสกุลชั้นเลขที่นะคะ อยู่ในรูปภาพนะคะ แล้วก็ส่งมายังที่ไลน์กลุ่มนะคะไลน์กลุ่มห้องวิทยาการคำนวณ โดยใส่ในอัลบั้มของนักเรียนเองนะคะ เพราะตอนนี้นักเรียนมีอัลบั้มเป็นของตัวเองอยู่ในไลน์กลุ่มนะคะ ถ้าใครสงสัยยังไงนะคะ โทรมาหาครูเอได้เลยนะคะครูเอจะรอตรวจผลงานนักเรียนนะคะ และครูเอก็ขอชื่นชมนะคะว่าสายป .6 ส่งงานนะคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เยอะมากเลยค่ะ แล้วก็เล่นกันเก่งๆทุกคนค่ะนักเรียน แล้วสัปดาห์นี้ครูเอก็หวังว่าทุกคนนะคะ จะผ่านไปถึงด่าน 10 ได้ค่ะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ นักเรียนสัปดาห์นี้ สวัสดีค่ะ